สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Masanee Awaehama รหัส 014 ข้อที่ 1 คุณเคยบูลลี่คนเหล่านี้หรือเปล่า คำถามให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นความรู้สึกหลังจากดูคลิป ก็คืออยากให้ทุกคนในสังคมเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่าดูถูกหรือมองคนแค่เปลือกนอก คืออยากให้เราทุกคนรู้จักตัวตนของเขาก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเขา เพราะว่าการบูลลี่หรือการต่อว่ารูปลักษณ์ของเขา เราอาจจะมองว่าเป็นการพูดแค่ธรรมดาแต่คนที่ถูกกระทำนั้น เขามีความรู้สึกและอาจจะไม่โอเคเหมือนที่เราคิดก็ได้ครับ ข้อที่ 2 13 ข้อต้องรู้พรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่ คำถามสรุปประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญก็คือเป็นการเพิ่มพรบในเรื่องของการให้สิทธิผู้อื่น และการไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เช่นการโพสต์ การลงรูป การถ่ายวิดีโอ แต่ถ้าหากเราขอหรือได้รับอนุญาตก็สามารถลงได้ถือว่าไม่มีความผิด แต่ถ้าหากข้อมูลที่เราโพสต์ลงไป ไม่ได้ขออนุญาตหรือเขาไม่อนุญาตให้เราถ่าย เราอาจจะมีความผิดและต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ข้อที่ 3 บทเรียนจากนกอินทรีคำถามข้อคิดจากวิดีโอ ข้อคิดก็คือการอดทนต่ออุปสรรคไม่ว่าจะกี่ครั้งก็เราก็ต้องอดทน และทำต่อไปเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ และตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดไม่ว่าเราต้องเดินคนเดียว หรือถูกคนอื่นดูถูกหรือเหยียดหยาม และยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นและทำมันให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ